สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยอย่างเทพของเรานะครับโดยช่องที่เราเนี่ยจะพาคุณไปสปอยถึงเรื่องราวของหนังและซีรีส์ที่คุณชื่นชอบโดยในวันนี้ครับเรามากับภาพยนตร์สุดหลอนและเต็มไปด้วยความดราม่าอย่างเรื่อง WOLF MAN ซึ่งจะพาคุณดำดิ่งไปสู่ตำนานของมนุษย์หมาป่าผ่านมุมมองของครอบครัวที่ต้องเผชิญหน้ากับความลึกลับในป่าแห่งโอเรกอน โดยเรื่องราวของหนังครับได้เริ่มต้นจากการหายตัวไปของนักเดินป่าในปี 1995 และสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงของเกรดี้โรเวลครับนักล่าและลูกชายของเขาเบรกแต่จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมนี้เนี่ยกลับไล่ล่าพวกเขาอีกครั้งในอีก 30 ปีต่อมา เมื่อเบรกและครอบครัวของเขาครับต้องกลับไปที่ฟาร์มเก่า ซึ่งความลึกลับและอันตรายจากมนุษย์หมาป่ากำลังรอพวกเขาอยู่ โดยหนังเรื่องนี้ครับไม่ได้มีเพียงแค่ความระทึกขวัญและการถูกไล่ล่าเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยประเด็นที่ซ้อนถึงความสัมพันธ์ของครอบครัวและการต่อสู้เพื่อสัญชาตญาณดิบ การตัดสินใจที่ต้องแลกมากันด้วยชีวิต ถ้าอยากจะรู้ว่าเรื่องราวของหนังนี้จะเป็นยังไงครับเราไปรับชมสปอยหนังเรื่องนี้กันได้ครับกับ WOLF MAN โดยในเรื่องราวของหนังครับได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 1995 ที่รัฐโอเรกอนครับมีนักเดินป่าคนหนึ่งหายตัวไปในป่า ซึ่งจะทำให้ผู้คนเชื่อว่าไวรัสบางอย่างกำลังแพร่กระจายจากสัตว์ป่า เกรดี้โรเวลครับนักล่าและลูกชายของเขาเบรกเนี่ยออกล่าสัตว์ป่า พวกเขาเนี่ยขึ้นไปยังที่ซ่อนของล่าสัตว์บนต้นไม้ เกรดี้มองเห็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างครับที่วิ่งผ่านกล้องสไนเปอร์ของเขาแต่เขาก็ยิงพลาดไป โดยตัวของเกรดี้เองครับเป็นพ่อที่ค่อนข้างจะเข้มงวดและกดดันลูกชายเป็นอย่างมากครับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเบรกเนี่ยจึงเต็มไปด้วยความตึงเครียด เห็นได้จากเกรดี้ครับพยายามติดต่อขอความช่วยเหลือผ่านวิทยุด้วยท่าทีที่ดุดัน จนทำให้เบรกเนี่ยรู้สึกอึดอัด โดยในเวลาได้ล่วงเลยไปอีก 30 ปี เบรกในวัยผู้ใหญ่ครับได้ใช้ชีวิตอยู่ในซานฟรานซิสโกกับภรรยาของเขาเชอร์ลอตและลูกสาวจินเจอร์ มีวันหนึ่งครับเบรกกับจินเจอร์ได้ออกไปข้างนอก และจินเจอร์เกิดเผชิญกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งครับที่พูดจาไม่ดีใส่เธอ แต่เบรกเนี่ยกลับตวาดใส่ด้วยความโกรธต่อหน้าจินเจอร์ครับทำให้เธอร้องไห้และเขาต้องขอโทษในทันที โดยในคืนนั้นเองครับในระหว่างมื้ออาหารเบรกบอกชาร์ลอตว่าเขาได้รับใบมรณบัตรที่ยืนยันว่าเกรดี้ได้เสียชีวิตแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นครับเบรกเองก็แสดงท่าทีไม่สนใจเมื่อชาร์ลอตพยายามพูดคุยเรื่องงานของเธอ โดยในเรื่องราวนี้เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นแต่ความลึกลับความตึงเครียดระหว่างอดีตกับปัจจุบันกำลังจะค่อยๆเผยออกมา
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัวรวมครบจบในที่เดียว
โดยในวันต่อมาครับเบรกได้ไปหาชาร์ลอตในที่ทำงานของเธอโดยเขาบอกเธอว่าเขารู้สึกว่าชีวิตหลังแต่งงานของเขาเนี่ยกำลังมีปัญหา และทั้งคู่เนี่ยรู้สึกว่าพวกเขาไม่สามารถเชื่อมความสัมพันธ์กับจินเจอร์ได้อย่างแท้จริง เบรกจึงเสนอให้พวกเขาเนี่ยไปที่ฟาร์มของพ่อ เพราะเขาเพิ่งได้รับกุญแจมรดกมาเพื่อให้ใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ร่วมกันและสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว โดยหลังจากนั้นครับครอบครัวของโรเวลเนี่ยก็เริ่มออกเดินทางไปยังโอเรกอน เมื่อพวกเขาไปถึงป่าใหญ่ ถนนกลับสิ้นสุดลง พวกเขาเห็นชายคนหนึ่งครับที่อยู่ในป่าที่ซ่อนล่าสัตว์อยู่ที่เบรกเคยใช้กับพ่อของเขา ชายคนนั้นครับลงมาจากที่ซ่อนและแนะนำตัวว่าเขาคือเดเร็ก ชาวบ้านที่เคยรู้จักเกรดี้และจำเบรกได้ เดเร็กจึงอาสาช่วยนำทางครอบครัวไปยังฟาร์มของพวกเขา แล้วเมื่อช่วงยามค่ำคืนได้มาถึงครับเบรกก็ขับรถไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีสิ่งมีชีวิตลึกลับครับที่เดินด้วยสองขาปรากฏตัวและวิ่งตัดหน้ารถของพวกเขาทำให้รถเสียหลักและตกลงเขาไปติดอยู่บนต้นไม้เดเร็กครับตกลงจากรถและได้รับบาดเจ็บเบรกก็ช่วยชาร์ลอตและจินเจอร์ออกมาจากรถแต่สิ่งมีชีวิตนั้นครับกลับพังหน้าต่างเข้ามาและทำร้ายเบรกด้วยการข่วนที่แขนก่อนที่จะลากเดเร็กไปจัดการโดยหลังจากนั้นครับเบรกได้พาชาร์ลอตและจินเจอร์หนีไปจนเจอกับบ้านหลังหนึ่งในป่าครับและพยายามที่จะหาที่หลบภัยเพื่อปกป้องครอบครัวและสิ่งมีชีวิตลึกลับนั้นเบรกได้ซ่อนครอบครัวของเขาไว้ในบ้านและเปิดเครื่องปั่นไฟขึ้นชาร์ลอตก็ทำแผลให้เบรกและพบว่าบาดแผลที่แขนของเขาเนี่ยลึกและเลือดไหลออกมาหลังจากที่เธอทำการพันแผลให้เบรกก็เริ่มรู้สึกว่าฟันของเขากำลังจะหลุดออกและหายใจถี่ขึ้นเหงื่อไหลมากขึ้นรวมถึงรู้สึกว่าไวต่อเสียงรอบข้างจนสามารถได้ยินเสียงแมงมุมไต่ตามผนังและได้ยินเสียงของสิ่งมีชีวิตครับที่ซุ่มซ่อนอยู่ข้างนอกเบรกเข้าไปที่ประตูและขาของเขาก็ถูกเกี่ยวขึ้นเมื่อสิ่งมีชีวิตพยายามจะจับเขาผ่านประตูแมวชาร์ลอตก็ใช้ค้อนตีแขนของมันจนมันถอยล่าออกไปโดยตัวชาร์ลอตเองครับพยายามดูแลเบรกและเขาเริ่มมีอาการมองเห็นผิดปกติและไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่ชาร์ลอตหรือจินเจอร์พูดได้อีกเขาพยายามสื่อสารกับชาร์ลอตอย่างยากลำบากครับและเขียนบอกเธอว่าเขารู้สึกเหมือนกำลังจะตายบาดแผลที่แขนของเบรกเนี่ยไม่ยอมหายและเมื่อแผลเริ่มติดเชื้อเบรกก็ทำให้ชาร์ลอตตกใจอย่างมากเมื่อเขากระโจนไปข้างหลังด้วยความดุร้ายและกัดแผลของตัวเองเหมือนสัตว์ป่าที่หิวโหยหลังจากนั้นครับชาร์ลอตก็พบรถบรรทุกคันเก่าข้างนอกและพาเบรกกับจินเจอร์เข้าไปในรถเธอสังเกตเห็นฟันของเบรกครับที่เริ่มจะแหลมขึ้นและดวงตาของเขาเนี่ยเป็นมืดมิดไร้ความรู้สึกเธอพยายามซ่อมแซมเครื่องยนต์ก่อนที่จะลองสตาร์ทรถแต่มันก็ไม่สำเร็จในขณะที่เธอเช็ดกระจกหน้าครับจู่ๆมนุษย์หมาป่าก็ปรากฏตัวและพังเข้ามาครับทั้งกระจกหน้าบังคับให้ครอบครัวเนี่ยต้องวิ่งหนีไปพวกเขาเนี่ยก็วิ่งไปจนถึงหลังคาของเรือนกระจกครับซึ่งมนุษย์หมาป่าเนี่ยค่อยๆไล่ตามพวกเขามาและเมื่อมันเนี่ยพยายามทำลายที่หลบซ่อนของพวกเขาครับเบรกก็สามารถพาชาร์ลอตและจินเจอร์ออกไปได้จากอันตรายก่อนที่เขาเนี่ยจะหันไปเผชิญหน้ากับมนุษย์หมาป่าเองต่อมาครับตัวชาร์ลอตและจินเจอร์เนี่ยก็กลับเข้าไปในบ้านครับและเบรกก็ตามกลับมาในสภาพที่แย่กว่าเดิมเขาสูญเสียเส้นผมเกือบทั้งหมดจากศีรษะและมีขนขึ้นทั่วร่างกายและเขายังอาเจียนนิ้วมือขาดที่มาจากมนุษย์หมาป่าจินเจอร์พยายามเข้าไปหาพ่อของเธอครับแต่เบรกก็ไม่สามารถเข้าใจเธอได้และกลับทำให้ลูกสาวของเขาหวาดกลัวโดยในขณะที่ทั้งสองกำลังตกใจอยู่นั้นครับหมาป่าก็พังประตูเข้ามาและโจมตีเบรกทั้งสองต่อสู้กันในห้องนั่งเล่นจนเบรกฉีกคอของมนุษย์หมาป่าและกินเลือดจากมันเบรกสังเกตเห็นรอยสักที่แขนของมนุษย์หมาป่าและจดจำได้ว่าเขาคือเกรดี้พ่อของเขานั่นเองเบรกถอยออกไปและชาร์ลอตก็สามารถเข้าใจถึงเรื่องราวทั้งหมดก่อนที่จะอธิบายให้จินเจอร์ฟังว่าโรคภัยของพ่อเบรกได้ถ่ายทอดมาสู่ตัวของเขาแล้วโดยที่เบรกในตอนนี้ครับได้กลายเป็นมนุษย์หมาป่าอย่างเต็มตัวและไม่สามารถควบคุมความหิวโหยในตัวเองได้ชาร์ลอตได้พาจินเจอร์ออกจากบ้านและวิ่งไปที่ซ่อนในโรงนาครับในขณะที่เบรกไล่ตามมาอย่างไม่หยุดเขาพังเข้ามาในโรงนาถึงแม้จะมืดมิดแต่เขาก็สามารถใช้การมองเห็นในที่มืดเนี่ยตามหาชาร์ลอตและจินเจอร์ในที่ซ่อนอยู่ได้
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัวรวมครบจบในที่เดียว เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัว รวมครบจบในที่เดียว
เขาก้าวไปเหยียบกับกับดักหมีครับที่ชาร์ลอตได้วางเอาไว้ ซึ่งทำให้เธอกับจินเจอร์ได้มีโอกาสหนีอีกครั้ง เบลคก็กัดเท้าตัวเองจนขาดครับ แล้วก็ยังไล่ตามพวกเขาไปต่อ ต่อมาครับชาร์ลอตและจินเจอร์ก็ไปยังที่ซ่อนล่าสัตว์ครับ และเธอก็ได้หยิบปืนไรเฟิลขึ้นมา ในขณะที่เบลคนั้นเนี่ยปีนขึ้นไปบนที่ซ่อนนั้น และเมื่อจินเจอร์ครับได้เห็นพ่อของเธอ เธอก็บอกกับชาร์ลอตว่าเขาคงแค่ต้องการให้เรื่องนี้จบลงเสียที ชาร์ลอตก็ชี้ปืนไปที่เขาครับ แต่เธอก็ไม่สามารถยิงได้ จนกว่าเบลคจะกระโจนเข้าใส่เธอ แล้วเธอก็ยิงไปที่เขาในที่สุด ชาร์ลอตกับจินเจอร์ครับได้ปีนลงจากที่ซ่อนและอยู่ข้างๆ ในขณะที่เบลคครับกำลังจะเสียชีวิต โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ครับจบลงที่ชาร์ลอตและจินเจอร์เนี่ยเดินจับมือกันอย่างเงียบๆมองออกไปที่หุบเขา ซึ่งพ่อของเบลคเนี่ยเคยพาเขามาในอดีตนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง WOLF MAN ครับโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของเบลคและครอบครัวครับที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาด เมื่อเบลคได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการเสียชีวิตของพ่อของเขาเกรดี้และตัดสินใจพาครอบครัวไปยังฟาร์มของพ่อในเอริกอนเพื่อหวังจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ในครอบครัว แต่สิ่งที่พวกเขาค้นพบครับกลับไม่ใช่ความสงบสุข เมื่อพวกเขาเข้าถึงฟาร์มด้วยความน่าสะพรึงกลัวและการเจอกับสิ่งมีชีวิตเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้น เบลคก็เริ่มประสบกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าสยดสยองและในที่สุดครับเขาก็กลายเป็นมนุษย์หมาป่าที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ภาพสุดท้ายของหนังครับแสดงให้เห็นถึงการเดินทางไปข้างหน้าของชาร์ลอตและจินเจอร์ทั้งสองครับเดินจับมือกันและมองไปยังหุบเขาที่เบลคเคยไปกับพ่อของเขาในอดีต เป็นการปิดฉากที่เต็มไปด้วยความเศร้าและสะท้อนถึงการสูญเสียและการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ถ้าหากว่าคุณชอบหนังเรื่องนี้ที่มีความตื่นเต้นและความลึกลับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดกับการสปอยและการรีวิวหนังใหม่ๆ ที่จะพาคุณไปดื่มด่ำกับโลกของการสปอยหนังสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ